ห่อใหม่มาไหม
มี
ไหน อุ้ยกระรอก
ก็นู่นเอ้ยไม่ทุกคนเหงาไหมหรือไม่ได้คุยกับทุกคนเลย
ไม่เหมือนอยู่ในกล่อง
เหมือนแบบชักกี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาเวนต่อจ้ะ
ต่อ อันเนี้ย แต่มีอีกอันนะ
ไปซื้อมาสองอัน
กดผิดหรือเปล่าหรือว่าตั้งใจสั่ง ไม่เหมือนรีวาย
ขอโทษนะข้างล่าง อ๋อไม่มีหรอ
พี่จริงทำพี่จริงทำไม่มีคน
พี่
แหม
อยู่ ไม่ถ้าตอบขึ้นมานี่ตกใจนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ล้อเล่น
นี่ไม่มีคนอยู่หรอ
เอ้ยไม่ อ่านไปให้หน่อย
ใจเย็นสาว
มีกันไกรใช่ไหม
หลายรอบมาก พรุ่งนี้มาหากันได้นะทุกคน
ทุกคนหลับ
นี่คืออะไรนี่คือหัวใจเหรอ ใส่นอนได้ไหมใส่นอนได้ไหม
เหนื่อยอ่ะ
แล้วอันนี้ของพื้น
ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
แกะนี้ก่อนง่ายกว่า แกะไหม
เกดขอโทษมันตก
ซีทำอะไรแกะต่อเลยโก้
ไม่หายไม่หายอยู่ นั่นไงเขาเอง
เย้
รู้จักด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่เพลงนี้เหรอ
มันเป็นเพลงฉันมันจะร้องแบบ
เพลงนี้มันร้องอย่างนั้นใช่ไหม
จะร้องแบบว่าเย้
ใช่เย่เย่
เย้
อะไรมาตอบเย่อะไรเงี้ยไม่ใช่เหรอ
เย้ต่อเสร็จแล้ว
ชิเมโจไดชิเมโจได
ต้องมีท่าด้วยปะ
ชิเมโจไดเอาใจเธอมาชิเมโจไดแกวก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  หนึ่งสองสามกีตาร์แกวกแกวก
ว้าว เฮ้ยให้ดิ
แกวกดาลี แกวกแกวกแกวกเธอดาเด็กแกวก ดาดาเด็กแกวกแกวกแกวก บาคนสัวจังอายมันเอาเรายาบาปิ้งเป็นไง มันบ่มอกับไผ ใครได้ละใคร อาเซนเรา
ไม่มีน้องคืนนี้คนมาไม่เคยกันเลยอยากจะหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงยังไงคิดถึงเธอที่สุดเอ้ยตัวเองยังไงก็ไม่ไหว
ไปไหนเอากล่องไปก่อน ยังไม่ถึงเวลาค่อยลงไปเอา
Matsuri
Matsuri
พูดได้แล้วพูดได้แล้ว
จีตันนะดอนนอเวนนะ Matsuri Matsuri อาเนมวันนั้นกันนอนนะกันดิ
ใส่เสื้ออะไรนอน
โอ้นั่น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 มอไน
บัสซานัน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 แววแวว
นานา ที่จริงเราชอบใช่ไหม
ชอบ มาแล้วมา คอยห่วงใย ชอบมาดูแล ฉันเองประมาณว่าไม่ยากง่ายสบายสบายถ้าใช่ก็พร้อมไปชอบถ้าไม่ชอบให้ตายก็คงไม่ใช่ โลกนี้คนมากมายคนต่างใจเขา
นี่ไงเอาหนี
อย่านะ
อะไร
ต้องห่างกันไกลอ่ะพี่นะ
เฮ้ยเอาเราเล่นไปแล้ว เล่นไปแล้วอ่ะ เฮ้ย ไปแล้วอ่ะมันเองมั้ง ผ่านอันไหนเล่นนั้นแล้วกันนะ
ทางกล้องให้หน่อย
วันนี้ เฮ้ยสั่งมาอ๋อ
เพิ่งซื้อมา
วันนะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตุ่นตุ่นตุ่น
เอ็มม่าขอบคุณที่มาดูโชว์เรา
ขอบคุณที่มาดูโทรในวันนี้
ขอบคุณที่มาดูโชว์ในวันนี้
จะน้อยเออไม่เป็นไร เมื่อวานอ่ะมันมีแบบอันแรกกว่านี้ทุกคนแล้วหนูอ่ะคิดว่าเออทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะให้ทำแบบ take สองอ่ะมันไม่ real แล้วอ่ะแต่มันตลกอยู่
เอาไหม เลยเหรอ ได้ ไปดิ เก็บไปดีกว่า แต่ว่าที่มาอีก
ถ้าพรุ่งนี้ตรงนี้เขียวนะ
เมื่อกี้เราสับเรานะ
ใช่ใช่
สับเรา
โอ้แดงอ่ะแดงเลย โอ้ย พรุ่งนี้เขียวแน่ แล้วโทรศัพท์หายไปไหนนะ
จะไปกันนานจุง
จริง
เอาฝั่งนี้ดีกว่า
ไม่เป็นไร it's okay
แหละ
ทุกอย่างให้เธอแล้ว
พระเอกของเรา ได้อยู่แปลว่า
นานาดูง่วงๆนะ ไม่ง่วงค่ะ หนูหน้าอย่างนี้แหละ
โอเค เสร็จแล้ว ปรบมือค่ะ แต่ว่าหลุดไหมอีกเรื่อง ไม่หลุดหรอก เพราะว่า ไม่ได้ยกไปไหนอะ เลิศคุมโทนสุดๆ มันเหลืออย่างสุดท้ายแล้วเอ็มม่า
อะไรวะเนี่ย แล้วเจาะได้ด้วยซ้ำ
อยู่ไม่ได้
อ๋อ